ให้ความประกอบส่วน ยังมีศรัทธายังมีความเหลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ดังเลยเหรอ
เออบ่ว่ายิ่งว่าซ้ายบ่ว่าน้อยว่าใหญ่ ทุกครอบทุกครัวทุกเรือนทุกซ่าน
มาท่ามกลางสายฝนเลย
เออ พากันต่อยอดบุญทำบุญแซวแซวโอ้ยสาธุ บุญกรรมนำสู้ขอให้ได้บุญหลายๆซื้อขาย
มาไหม มาเชิญนะฮะ
ก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้กิจการงานต่างๆเดินแม่นสะดวกเดินแม่นแล่นสะดวกลุล่วงไป
โอ้ยอดฟ้า
ตามความมุ่งมั่นปรารถนาความประสงค์ ทุกสิ่งทุกประการเด้อ
ฮะ
เอายอดโซฟาวัดน้องแดงเด้อยอดโซฟาวัดน้องแดง ยอดโซฟาประตูโค้งวัดประดู บ้านน้องแดงมาฮอดแล้ว
เออบอบอ เออพอตีคัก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 
เอาบุญมาหาเอาพลามาสู่สาธุ
หมอเทวดาตีกลอง
สาธุ สาธุ บุญคำนำสู่ อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุปูสุคนเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็เข็นเสนียดจันไร
คักดังอะไร โอ้ขอตีคักแล้วคักแล้วพ่อ
ไปกับปีเก่าเบิด ปีใหม่เลยขอให้มีแต่ความสุขทางกายทางใจ
ตีเสียบสดเลย
พญาโลกา ขอให้ห่างให้ดีบ่ให้มาเบียดมาเบียนใกล้เฮา
พร้อมกับสายคน
สาธุกิจการ เวียกกิจการงานทุกสิ่งทุกประการ
ก็ว่าไม่
ลุล่วงไปด้วยดี โชคมัน ลาบรวยลาบรวย ช่วยบ่ให้มีจักเถื่อเด้อสาธุ สาธุ
พร้อมกับสายฝน
สาธุ สาธุ พอนเด้อพอนพอน พอน พอนพอนเออลูกเล็กเด็กแดงก็คือกัน พอนน้ำกันเนาะ เออเมื่อนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งมวล เอาพรเด้อพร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  บรรยากาศ ชุ่มชื่นเนาะเออฝนลิ้นแสะแสะจักเล็กจักหน่อย
กลางสายฝน
มีความเย็นสบาย เนาะ เอออยู่ทางทำบุญทำทาน
เอาเงินแล้ว
อยู่ทางมีความมวลความชื่น
เอาเงินไป
ลูกหลานเฮากับพร น้อยๆกับพรได้เด้อน้อยๆก็ พากันพรได้
เอาเงินแล้วเหรอได้เปิดเราเลยเอาน้ำเอาน้ำ
เออ
เอาน้ำ
อาอยู่ดีมีแห้งสาธุ
โดย คักแล้วพ่อคักแล้ว คักแล้วเอาผู้ใดตี คักคักคักมือกองไงเนาะเอาว่ะเพิ่นเปิดเอาเขาว่ะเลยมาตีเองเลย เออคักคักสามคนนั่นนั่นคน โอ้คักไปน้อง ออกกับสายฝน
น่ะ เอาพรเด้อพรเด้อ พรเด้อ
คักแล้ว
ขอขอบขอบใจหลายๆประชาชน
รถแห่ไปน้องเอ้ย
เผ่าผู้ไทยพอดเด้อลูกหลานพอดเด้อ ประชาชนเผ่าผู้ไทยเนาะชาวบ้านนาพองทา เออเป็นบ้านวัฒนธรรมอันเก่าแก่
เราจะเปลี่ยนกันบ่ก็
มันก็มีเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่
เอาเอาใกล้ๆก่อน
สุดยอดที่ประเสริฐเนาะ
ยังยังคล่องขนาดเลย
น่ายกย่องน่านับถือ
สามคน
รักษาไว้ซึ่ง
เป็นแบบม่วนๆเลย
วัฒนธรรมอันเก่าแก่ภาษาการปากเว้าการนุ่งถือ การกินอยู่การเดินการเคลื่อนไหวไปมาเนาะ
ครับครับครับ
เอออันนี้คือลักษณะ เหตุเก่าของเดิมวัฒนธรรมเก่าแก่ ซึ่งพี่น้องชาวบ้านนครทายังรักษาไว้อยู่คู่บ้านคู่เมือง
ฝนก็ตกพี่น้อง
เส้นลูกเส้นหลานตลอดไปเนาะดีอกดีใจนำเด้อ ขอบใจเด้อแม่เด้อ ขอบใจหลายๆบุญกำนำชู ขอให้แม่มีแต่ความสุข ความเจริญ อยู่สุขกินเย็นเด้อ พระลูกพระเต้า ทางมีสีสุข อยู่เย็นเป็นสุข สมบูรณ์พูนสุข ตลอดกาลนานเถิน
พอนพอนพอน
สาธุ สาธุสาธุ
ฮะ
วิทย์
เออ
ไป
สายไผ่เมวิทบ่
ยังน้อยหนึ่ง
บ่อยากวิทย์สายอันไผ่ยอดช่อฟ้าเป็นเป็นไม้พี่น้องหายอดมาแต่วัดน้องแดง หมอเทวดาเป็นผู้ตีกลองเลย หมอเทวดาเป็นมือกลองเลยพี่น้องเอ้ย เออ ฝนตกหมากระพองก็พ้นเลย สายไฟต่ำพี่น้องสายโทรศัพท์ สายเคเบิล อ้าว คักคักคัก สายมันต่ำพี่น้องเอ้ย สายโทรโข่งก็
เอามาเด้อมาเด้อ พี่น้องนะพ่อทาน ทุกครอบทุกครัวเนาะดีอกดีใจหลาย เออที่เห็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ เออเบิกบาน เบิกบาน
ลอกมาลอกมา
ได้บุญศีลกินทาน
มาพอดมาพอด
ตั้งหน้าตั้งตาว่าทำบุญทำทานบูชาต่อยอดต่อฟ้ วัดประดู่วัดหนองแดงเป็นยอดโซฟาประตูโค้งเด้อ
โอ้คักคักพี่น้องเสียง
ยอดโซฟาประตูโค้งวัดประดู่วัดหนองแดง
ดังคักอะไรพอน่ะติล่ะ
เอ่อเดินทางแพร่ฟ้าใหญ่กว้าง
โยกได้จักบาทเด้ โยกได้อย่างได้ยินใส่ได้จักบาทนะ
บุญ มาให้
เฮ็ด ลุกได้จักบาทเฮามันเฮากับดนตรีเขานั่นเด้ เฮากับดนตรีเขานั่นนะ โอ้หลอกบ่าเพิ่นลืมเพิ่นเต้นพี่น้องเขาลืมทายบ่ทันเมื่อกี้นี่เพิ่นเต้นผู้เดียวมันคักเลยเหรอ หึ
วงสวินภาพตะกี้ได้เนาะ
แล้วมือกลองมือกลองวงที่เป็นผามตะกี้แล้ว
เออตะกี้มันได้วงเด้
อืมเป็นพมเทวดาเด้
มือเบสมีครบ
เราตีเองได้นะ
วงเด้
สามคนเท่านั้นในเทิงนะ
เด้อสุขภาพแข็ง
เออ สามคนเท่านั้น
ผู้หนึ่งเนี่ยผู้นี้
ตึบตับตึบตับตึบตับเลย
บ่มีโรคภัยเบียดเบียน
พินเฮ้ย
ก็เจ็บเสนียดจังไรก็บ่ให้มี
อืม มีพิน
ปีใหม่มีแต่ความสุขความเจริญ
โอ้คักคักพี่น้องเสียง ยังเพิ่นยังไปยังจอดคนยัง โม่ยังยังหลายเติบพี่น้องโบ
เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ
ยังจอดในหันอีกฝนก็กำลังมาพร้อมพลเนาะ
มีโชคมีลาภ
กำลังมาพร้อมพล
ถูกเลขถูกหวย ร่ำรวยเงินคำ
มาพร้อมพลเลยพี่น้องเอ้ยคักอะไร
อายุวันนะสุขะพลังมันยืนมันยืน สาธุ
สาธ
สุาธุ สาธุ
ฝนก็กำลังตกพี่น้องโอ้บรรยากาศ หนาวๆพี่น้อง ฮึดฮึด อืออืมอืม ยอด ยอดอัน ยอดช่อฟ้าหักเป็นไม้พี่น้อง เป็นไม้หายอด เขาเอาไม้เฮ็ดเอาเนาะธรรมดาสิเห็นแต่เป็นปูนพี่น้องอันนี้เป็นเป็นไม้เพิ่นเอาไม้เฮ็ดเอาเอองาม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 พี่น้อง งามอันนี้พี่น้องฝนก็กำลังตกโปรยปลายโปรยปลายลงมา คักอะไร ฝนกำลังตก พอดี พอดีเสียงคนมาหึมหัวเสียงรถอีหยังมันมารถแห่พี่น้องพมเทวดาเป็นคนตีพี่น้อง อืมอ่าโอเคเนาะเพิ่นไปวิทย์แล้วเขาก็ได้โม่ได้แม่งเพิ่นมีหนำมีในมีเงินไปโม่พี่น้องเอ้ยให้
อยู่คิดที่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่น เรียกว่าทำบุญนำกันพี่น้องคลิปนี้ครับกับศิลาตอนนี้พี่น้อง
แดง
พอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าไปละพี่น้องขอมกกับใจผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งมาชมคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องสินอนบ้านนาหรืออิหยังกะถ่ายพี่น้อง
พิธี พระตีโค้งวัด